ยกให้เลยนะครับ ตอนนี้ยกให้เป็นลูกคุณก้อยนะครับ
ว่าไงตัวแสบ
ผมเลิกเลี้ยงละผมไม่คุณละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าดื้อไง
ดื้อค่ะ
ดื้อไง
ไม่ค่ะ
ดื้อมาก
ดื้อค่ะ
ดื้อมาก โอ้โห วันนี้นะครับ เป็ดย่างดอนเมืองนะครับ ยำไข่แดง ส้มตำครับ แล้วก็ซี่โครงหมูย่างครับ สั่งเลย นี่นะครับ โอ้โห ดูเป็ด ดูเป็ด โอ้โห หนังมันดูครับ จิ้ม จิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม กรอบมาก ข้าวเหนียว ไข่แดง สั่งเลย